โอเค สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนการดูราคาสกินปืนในเกม Counter 2 ในการซื้อขายในราคาเว็บนอกครับ เว็บหลักในการดูเนี่ยคือเว็บ buff.163.com ส่วนเว็บอื่นก็จะเป็นในส่วนของราคาที่มีการอิงมาจากเว็บ buff163 ครับ แต่มีการแปลงเงินให้เป็นตามในแต่ละเว็บ โดยข้อมูลนะครับของคลิปนี้คือเป็นของวันที่ 23 เดือน 4 ปี 2025 ครับ ในการแปลงหน่วยเงินแบบกลางๆ เข้าใจง่าย คร่าวๆนะครับใช้งานได้ ก็คือจะเป็นในส่วนของหยวนหนึ่งเนี่ยเท่ากับ 5 บาท 1 ดอลลาร์ 33 บาทครับ แล้วก็คำแนะนำนะครับในการกะราคาในการแปลงหน่วยเงินจาก Steam Market เนี่ยเป็นในส่วนของเรทนอกการขาย จะเป็นราคา Steam คูณด้วย 0.75 ครับ อย่างเช่นมีกล่องกล่องหนึ่งมูลค่า 50 บาทใน Steam ทำการคูณด้วย 0.75 ครับ คุณก็จะได้ราคาของการซื้อขายเรทนอกนะครับแบบคร่าวๆ เป็นการกะคร่าวๆนะครับ ใช้งานจริงก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาเงินในการซื้อขาย จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกลไกตลาดครับ อันนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละประเทศเลย โดยในการดูราคาของสกินเกม Counter 2 เนี่ยสามารถใช้เว็บในการดูข้อมูลได้ครับ จะมีการรวบรวมราคานะครับของทุกเว็บเลย เท่าที่เขาหาได้นะ จะบอกหมดเลยว่าเว็บนี้เว็บนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ห่างกันกี่บาทครับ โดยจากที่เคยใช้งานก็จะเป็น 2 เว็บนี้ครับ เป็น csgoskin.gg แล้วก็ Price Empire ครับ ซึ่งในส่วนของ csgoskin.gg สามารถเปลี่ยนหน่วยเงินได้ครับ จากดอลลาร์เป็นหน่วยบาท จากบาทเป็นหยวนครับ แถมก็คือในการซื้อขายสกินผ่านกลุ่ม Facebook เนี่ย ในไทยนะ จะเจอคำว่าเรทด่วน ก็คือเป็นราคาที่พ่อค้าเนี่ยจะรับซื้อสกินของเรานะครับ ในราคาที่เราร้อนเงิน อย่างเช่น ต้องการขายสกินด่วน โดยที่ราคาจะเป็นการคูณจาก Buff163 ในการคูณก็จะเป็นหน่วยจากหยวนหนึ่งเนี่ยจากปกติที่เฉลี่ยนะครับ 5 บาทกลมๆนะ เป็นคูณด้วย 4 บาทถึง 4.7 บาทครับ อันนี้ก็แล้วแต่พ่อค้าเลย มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ